ป้าดบ่เคยเห็นกลุ่มใหญ่ปานนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้พาทุกคนไปหาเห็ด ตอนนี้เวลาสิบโมงครึ่งออกเช้าอยู่เลยเช้าสุดแล้วแหละ จากนี้ไปหกสิบหกสิบกว่าไปกลับเกือบร้อยร้อยกว่าโลนะคะ เมื่อวานไม่ได้ไป เมื่อก่อนก็ไม่ได้ไปเรียนเนาะเมื่ออื่นก็เรียนเมื่อนี้ว่างก็เลยไป เพราะว่าไปอ่ะ มันใช้เวลาขับรถประมาณสี่สิบห้าสิบนาทีนะคะ ไอ้ก็ต้องไปแบบให้มันคุ้มที่สุดอะนะ คือไปอย่างน้อยคือต้องอยู่ในป่า ประมาณห้าหกชั่วโมงถึงสิคุ้ม ถึงบ่ได้เฮ็ดก็ต้องอยู่ประมาณนั้นอะแต่ถ้าสมมติว่า เพราะว่าคู่มือเนี่ยไอเรียนเช้าได้พี่น้อง เรียนเช้าแต่ว่าถ้าสมมติเรียนแล้วปุ๊บเนี่ยมันก็สิประมาณเที่ยงเนาะ ประมาณเที่ยง เที่ยงก็ไปฮอดพุ่งกับบ่ายละ เพื่อสิได้เข้าป่ากับบ่ายโมงครึ่งบ่ายสอง บ่ายสามบ่ายสี่บ่ายห้าก็ต้องเมื่อสามเพื่อที่สิขับ ขับรถกลับมาอีก เออ มันก็บ่คุ้มนั่นแหละ มันต้องไปแต่เช้าอะนะ เพราะว่ามันไกลทำไมป่าแถวบ้านไม่หาภาษีวัดเนาะ ป่าแถวบ้านข้างบ้านนี่ก็เป็นป่าน้อยเนาะ ไปเมื่อเดียวมันก็หมดแล้วนะพี่น้อง มันต้องถอยถ่ายสองสามมื้อเพราะป่านิดเดียวนึงเด้อ เออ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เข้าป่าหาเห็ดอีกแล้วนะคะ ป่านี้เนาะ มีหลายคนถามว่าป่าบ้านใด หมู่บ้านใด นี่ ไอไม่เคยห่วงป่านะคะ ทุกคนนี่จ้ะ อันนี้นะคะ มาได้เลย พีเอสแล้วก็มาได้เลย มันนี้มีรถคันเดียว เพราะว่าเป็นมือเห็นงานจะเป็นเสาร์อาทิตย์นี่มันสิบ่มีตรงจอดรถเลยพี่น้อง เพราะว่า มันมีอยู่แต่เป็นข้างหน้านะคะ นี่ จะเป็นประมาณนี้จ้ะ โอ้ย เข้ามาก็เจอเลย ทุกคน ไอดีใจ นี่ไอบ่ได้มาสองมื้อพี่น้อง ดีใจมา ลักษณะป่าจะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนจ้ะ โอ้ย หรือว่าสองวันที่เราไม่ได้มา เห็ดออกเต็มเลยหรือเปล่า มาเอาตัดเห็ดเลยได้ไหมจะได้ฟินมาไอคิดว่าเห็ดออกหลายแล้วล่ะ ตัดเลย พ่อใหญ่ปิดประตูรถ ตัดเลยเนาะ ยังไม่ได้ใส่ถุงมือเลยพี่น้องย่างเข้ามาแล้วได้เลยแม่ นี่กกโอกเห็ดผึ้งมันสีดำ ดำกว่าเห็ดผึ้งกกสนด้วยจ้ะเด้อ แต่ก็แซ่บหวานแซ่บจ้อยๆเลย ปิดไว้ กกโอกสิตกใส่หัว มาพี่น้องมา อย่างน้อยคือไอดีใจที่เดินเข้ามาแล้วได้เลยอย่างเงี้ย อ่ะทุกคน อายพาทุกคนไปเบิ่งตรงที่อายเคยได้ ดอกน้อยๆนะแม่ ว่ามันยังอยู่ไหม สองดอกพี่น้อง เห็ดดอกน้อยแล้วที่นี่นะถ้าหากบ่สังเกตดิสิบ่เห็นเลย พี่น้องเห็นหรือยังเอา ตอนนี้เห็นสองดอก ไป ต้องค่อยๆไปนี่เห็นไหม นี่ เกือบหมด <laughs> วาดพวก พวกเห็ดอันนี้ก็กำลังเกิดเห็นบ่ ตรงที่อายเหยียบเลยนี่ นี่จ้ะ นี่ นี่จ้ะ นี่อีกดอก เฮ้ยสี สีคือแบบ อันนี้แห้ง ตัดแบบนี้ ไม่มีใครเอานะตรงนี้ ไอ้จงไว้ก็ได้ได้เก็บอยู่จ้ะ นี่ความหอมของมันก็จะคล้ายๆกับพวกเห็ดปวกเห็ดละโงกแบบนี้นะพี่น้อง ถ้าเราเห็นเนี่ยมันจะมีความหอม ตัวอายนะไอ้บ่รู้ผู้อื่นน่ะ ถ้ามีความหอมนี่คือมันยังมีเห็ด มันอยู่ที่ว่าเราสิหาพ้อหรือบ่พ้อส่ำนั้นจ้ะ มีอีกไหม พี่น้องบอกว่ามักให้อายถ่ายไว้นี่แหละ เวลาที่เห็นเห็ดอะมักเถื่อก็ห้องบอกอายว่าน้องอายเห็ดอยู่ตรงนั้นน้องอายยังไม่ได้เก็บว่าซั่น <laughs> เพราะว่าบางเถื่ออายก็เห็นบ่หมดนะพี่น้องอายก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแบบนี้แหละบางเถื่อคือ เหมือนเราหานำกันน่ะ แต่ถ้าสมมติว่า เราตั้งกล้องเลยแบบนี้นะ มันก็สิบ่ได้ลุ้นเนาะ ตอนนี้มันก็ได้ลุ้นนำกันนะนะ เห็ดตายเบื่อ รอบนี้บ่ได้ทิ่มไว้เด้อเด้อตรงนี้นะ เอาหมดเลยจ้ะ แต่ว่าสิมาส่องมึงอยู่อีกสองสามมื้อ ตอนนี้ก็มาอยู่เด้อพี่น้องนี่แป๊บเดียวนึง ไม่ถึงสิบนาที ก็ถือว่าโชคดีอยู่มื้อนี้นะ อายน่ะ มักหาเห็ด เฮ้ยอะไรนะ โอ้ย ใบไม้อายแล้วชอบหาเห็ด ที่แบบว่าเมื่อ ฝนตกเด้พี่น้อง เพราะว่ายังบอก เห็ดมันสิเลื่อมอะนะ เห็ดมันโดนฝนแล้วมันจะเลื่อมแล้วมันมองแล้วมันเจอเลยแบบนี้คือแบบ ใส่สายตาเพ่งเล็งแบบจนเมื่อยไหม เออจนเมื่อยก็ยังบ่เห็นอะนะ เพราะว่ามันกลมกลืนกับใบไม้แห้งอีหลีเด้อ จากที่เดินมาประมาณสิบยี่สิบนาที มาเจออีกหนึ่งดอก หนึ่งดอกจริงๆเหรอ อืม เห็ดมื้อนี้ก็สิใหญ่กว่ามื้อนั้นหลาย แต่ก็ยังบ่เฒ่าพี่น้องเอ้ย ก็คิดว่าสิได้เก็บประมาณ เดือนนึงไปปะ มันไกลสิฮอดตรงที่อายเอาแล้วได้นี่ ไม่มีความหอมเลยทุกคน อยู่ดอกเดียวก็เป็น ป่านี่น่ะ มันหายากกว่าป่าโน่นอยู่ แต่ว่าถ้าบ่มา ก็ขึ้นฮอด เพราะว่าเขาเคยมาแล้วไหม ก็ต้องมา อืม ไป มาเบิ่งตรงที่ไอเหลือไว้ ตรงจุดที่สองที่แบบว่าเป็นสิบกว่าดอกอยู่ตรงนี้ มาเบิ่งว่าสิเหลือทากเหลือคนอยู่บ่ เพราะว่ามันอยู่ในแจแห้งได้พี่น้อง แต่ก็บ่ยังว่าแหละ แห้งแจบางเทื่อก็ เฮ้ย โอ้ คือเป็นเงียบๆพี่น้อง ปลอบใจด้วยเห็ด เห็ดมันปู บ่เหลือ ไม่เหลือจริงๆทุกคน ไม่มีจ้า แสดงว่าตรงนี้มันต้องมีคนที่แบบเคยเอาคืออาย เขาจังเข้ามาเพราะว่ามันอยู่ใน ค่อนข้างที่จะลึกเลยทุกคนเลย อืม ไม่เหลือจริงๆ พี่น้องเชื่อว่าตรงเนี้ยนะไอคิดว่าเป็นตรงที่ต้องเหลือ เพราะว่าอย่างบอก อันนี้ถึกแมน เพราะว่าอย่างบอกมันอยู่ใน ข้างในมากอะนะ ตรงพูดนะเป็นตาบ่เหลือ เพราะมันอยู่กลางป่า มันแตกต่างกัน ว่าไม่เหลือก็เหลืออยู่นะนี่ไง คือพี่น้องว่า โอ้ยเห็ดเน่า <laughs> เห็ดเน่าโมเมนต์เห็ดอันนี้ บ่เหลือพี่น้อง มาเบิ่งจุดสุดท้ายที่เก็บไว้พี่น้องเอ้ย ป่านี้คือแบบว่าคนหลายกว่าป่าพุ่น เดี๋ยวสิเดินอีกจักชั่วโมง เขาสิย้ายแล้ว มัน ถามว่าเห็นบ่ มันก็เห็นอยู่แต่มันบ่เห็นที่อะนะพี่น้อง นี่ไง นี่จ้าที่เก็บไว้ เห็นบ่ สวยๆเลย แล้วก็บ่มีเพิ่ม สองวันผ่านไป สวยมาก ป่านี้มัน มันหายากกว่าป่าตะพุ่น แต่ว่าถ้าบ่มาก็คือว่าแล้วมัน ขึ้นน้ำอ่ะนะ ปาดถุงบักใหญ่เลยเราได้ โอ้ เราก็หาแต่ว่า เราหาแบบใด หากินตามขอบสระ ได้ก็หอดอยู่ในป่า น้อยก็เอาเด้อ บ่ไหวละ แถวบริเวณนี้นะ ถ้าอีกสองสามมื้อมานี่มีอีกเพราะว่ายังบอกดอกยังไม่โตเห็นไหมดอกมีแต่ซ้ำนี่ หนึ่ง อันนั้นงามขนาดพี่น้อง สอง อืมสมบูรณ์แบบมาก คนนะคะเบิ่งดอกนี่สมบูรณ์แฮง เบิ่ง สวยงามมาก เอ้ยสวยกว่าเพื่อนเลย ไป กลุ่มนี้มาเบิ่งดอกนี่ ปาด ใหญ่สุดของวันพี่น้อง โอ้โหดอกเท่าแขน สุดยอดเลย พี่น้อง ดอกใหญ่แฮง ซ้ำแขน ดอกนี้คือใหญ่สุดนะคะเพราะว่าเคยบอก น้อยมากที่จะเห็นเห็ดผึ้งเฒ่า เขาจะหากันหมด ยังได้ ยังอยู่ขอบสระอยู่เลยพี่น้อง มันหมาน เกือบเต็มตะกร้าหนึ่งดอกไป ทุกคนเห็นไหม เห็ดผึ้งแม่มด นี่จ้ะ ถ้ายังไม่ค่อยเก็บปานใดเด้พี่น้องเห็ดผึ้งแม่มดนะ โอ้ยนั่นไงเห็ดผึ้งหวาน แต่สภาพ เขาลกออก หรือว่า มันโดนเตะวะ ได้อยู่นะ เอาขาได้อยู่ เสียงคนพี่น้อง ปั่นจักรยาน หมวกออก เอาหมวกออกเพราะว่าเหมือนมันมืดๆอะนะ อายังแบบ <laughs> อาเห็นแบบในคลิปของฝรั่งเขาเพาะ หนึ่งกลุ่มแบบเป็นสิบสามดอกแบบนี้นะ แต่ว่าตรงอาอยู่เนี่ยบอกเลยพี่น้อง ถ้าเพาะหลายปานนั้นคือโชคดีแฮง เพราะว่าโดยส่วนมากแล้ว คืออันนี้ไอเลือกมาตรงที่ไอคิดว่าเขามาบ่ฮอด แต่เขาก็มาฮอดแล้วนะ ตรงเขตไออยู่ในฝรั่งมากมาหาเห็ด มีพี่น้องเพิ่นบอกอยู่เด้ ไอเห็นคอมเมนต์นะ เพิ่นบอกว่าทำไมฝรั่งเขาไม่เอาเห็ดไปเยอะเขาว่า เอาแค่พอกิน น้องเอ้ย ให้ไอเว้าบ่ ถ้าเขาเห็นเขาก็เอาคือกันนั่นแหละ ที่เขาเอาส่ำนั้นนะเพราะว่าหนึ่งคือ เขาบ่ได้มีเวลาหลายเขามาหา ได้สี่ห้าดอกเขาก็เมือเขาบ่ได้มีเวลาหลายๆคือเฮา นะ และที่นี่น่ะ เวลาเพราะมันเป็นอย่างไรคือว่าจังนั้น บางเทื่อนี่เวลาไอ้แบ่งเห็ดให้ฝรั่งนะ เขาก็เอา ถ้าสมมติว่าเขาบ่ บ่เอานี่ก็คือ เออ ฉันเอาส่ำนี้พอแบบนี้บ่ก็คือเขาก็หาบ่ได้คือเฮานี่แหละพี่น้อง บางมื้อได้บางมื้อบ่ได้คือกัน เพราะว่าเขตอายุมันบ่ได้แม่นป่า บ่แม่นตรงแบบหา บ่แม่นตรงเห็ดหลายนะแม่ทุกคน อือไปไอ้บุปานใดเนี่ยเอา ก็ยังบ่พอเห็ด อืม คิดว่าตรง มาตรงที่เขาบ่ บ่ฮอดนะ เขาก็ฮอด เขาก็แฮ่งโปกว่าเฮาก็แฮ่งเป็นคนพื้นที่ ไอ ข้ามมาอีกฝั่ง ตรงที่ฝรั่งเขาเดินมาเมื่อกี้นะคะ ไอบ่เคยมาฮอดนี่จักเทื่อ แต่มื้อนี้นะไอตั้ง จี พี เอส เข้ามาก็เลยกล้าเข้ามาฮอดนี่ ไป ลองดูว่าเรา สิหมานบ่ ได้จักสองสามดอกสิออกแล้วนะ เจ้าที่เจ้าทางเอ้ย เจ้าที่เจ้าทางแบบว่าคอยได้นางนี่ หลังจากเดินมานานเติบ ได้แล้วนี่ไง โดยส่วนมากไรเบิ่งแล้วมันสิออกตามข้างคลองพี่น้องเอ้ย เออนี่ แต่ว่าเป็นเทื่อละดอกก็ยังโอเคอยู่ หนึ่งดอกจ้า นี่ ไอ้ย่างเลาะคลองไปก็ได้อยู่เลยพี่น้อง นี่ งามเนาะ ขาบ่เน่าเลย เพื่อสิได้ ไป ช่วงนี้บ่ค่อยได้เป็นกลุ่มเลยพี่น้องได้เป็นเดี่ยว ดอกหนึ่งแบบนี้นะ อืม ว่าเขาเอา หมูเราไปแล้วบอกว่าจังได วนเบิ่งก่อนเด้อ เพื่อนยังเหลือ เกี่ยได้อยู่นี่ ไอแนมจากระยะไกล ไม่รู้ว่าจะใช่หรือเปล่า ขอให้ใช่ด้วยเถิด อย่าเป็นเห็ดเบื่อเด้อ ประมาณสามสี่ดอกไปไปรุ่นน้ำกัน เห็ดให้อายอยากเดิน ตามมันอีกแล้วล่ะ อย่าเป็นเห็ดเบื่อเด้อ อย่าใจร้ายกับฉันนะ พี่น้องจ๋าเขาบ่ใจร้าย พี่น้อง เจอแล้วห้าหกดอก พี่น้องจ๋า ปาด ตรงที่ฝรั่งเดินมาเมื่อกี้เลย พี่น้อง ปาดกลุ่มนี้ หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ด มาเบิ่งเองดิ มาเบิ่งก่อน แปด เข้าดอกพี่น้อง ป้าเฮ้ยพูดอีกป้าพี่น้อง มันดอกก่อนโอ้ย ใจสั่น ใจสั่นใจสั่น ใจสั่นพี่น้อง ยันได้วนกลับไปอีกเด้อตามข้างคลองแบบนี้ นี่ พี่น้องเอ้ย มาเด้อควันเอ้ย มาเด้อมาเด้อ โอ้ พาดพี่น้องกำลังสิถอดถอยใจ สอง โอ้ใจสั่นเลยพี่น้องไม่เคยเห็นหลายปานนี้ ยังบ่เศร้าสั่นอยู่พี่น้อง ป้าดบ่เคยเห็นกลุ่มใหญ่ปานนี้ เดี๋ยวสิเดินขึ้นจักหน่อยเดี๋ยวพี่น้องเลย ถ้าเป็นแบบนี้ เราต้องเดินขึ้นอีกนิดนึงอันนี้ บ่เศร้าสั่นอยู่ โอ้ย ดีใจ เห็ด อันนี้เห็ดผึ้งกกโอ๊กนะคะ มันจะแหล่ ตรงนี้ไม่มีอันดอกเล็กเลยนะคะ มีแต่ดอกแบบ อันนี้แล้วใหญ่แล้ว บ่ต้องมาส่องเบิ่งก็ได้ อาจสิบ่มีเกิด อืม เริ่มเขียว แต่ว่ามันนุ่มเลยจ้ะ มันแซ่บแฮง แซ่บเลยแหละ เบิ่งนะพี่น้อง พวกเห็ดอันนี้นะเริ่มเกิดเห็นปะ มันปู เต็มตะกร้าคือเก่าข่อย ใกล้ละ ตะกร้าข่อย มาบัดนี้ อืม แก่แล้วพี่น้อง เริ่มจะ ถ้าบ่เห็นมันนี่คือจบเลยนี่ บาน เจ้าถิ่น ขาออก ผึ้งเขียวปันใดก็บ่ถิ่มอยู่นี่ อีหลี เรื่องจริงเด้อพี่น้อง สังเกตเบิ่งโลด เวลาที่เห็นฝรั่งเขาหาเห็ดนะ เป็นหยังดอกเฒ่าๆเขาก็เอา เพราะว่าเห็ดฝรั่งเศสกับเห็ดอิตาลีเนี่ยความหอมมันสิแตกต่าง กว่าเห็ดทางเหนืออยู่เด้อพี่น้อง อันนี้คือไอเปรียบเทียบให้ฟังเนาะ มันจะมีความหอมความแซ่บ ที่แตกต่างกันไปนะคะ ดอกเฒ่าๆเขาก็บ่ถิ่ม อีกอย่างหนึ่งคือ หายากพร้อมแหละ อืม แล้วสิย่างวนไปอีกจักหน่อย ดีใจแล้วข่อยเต็มแล้วนี่ เดิน เดินใกล้จะถึงรถแล้วนะคะ ถ้าบางตรงสุดท้ายที่เคยเห็น แล้วก็ตรงไปรถไปกินข้าว แล้วก็จะ ออกเลยจ้ะ ไปอีกป่าหนึ่งบ่ายโมงกว่าแล้ว เมื่อกี้นี่ก็กินขนมปัง ขอให้ได้ด้วยเถอะ กลุ่มเมื่อกี้เนาะพี่น้องถ้าไอ้บ่เห็นมันนี่นะ ถือว่าเน่าเลยนะ อืม ยังโชคดีที่เจอวันนี้ ตรงนั้นก็คือคือแล้วบ่ฮกปานใดแต่ก็บ่ไปละ ไปตรงพุ่นเลยดีกว่า บ่มีพี่น้องเอ้ยตรงนี้ ไม่มีนะคะ ว่าบ่มีก็มีอยู่เห็นบ่นี่ นี่อีกดอกนึงนี่ เอาหัวก็เอา โอ้ยใช่จริงๆ <laughs> เห็นนูนๆน่ะนะ
Moi un peu, oui. <laughs> Un peu. Mais
โอเคพี่น้องเจอกันคลิปใหม่ค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ